สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่า พ้อกันอยู่กลางป่ากลางดงค่ะ เอ้ยเบิ่งซาเล้งนี่แหละค่ะ ซาเล้งหน่อย อุ้ยทุลักทุเลเถอะ ทุลักทุเลเถอะวะ
โดดโดด
ตะเอ อาจะเอ อาเต อาเต ฮะดะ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  อะนะฮะดะฮะดะ อะนะฮะดะ ออกแล้วก็ขี่รถจุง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 น่ะนะฮะ
ขี่รถคันใหม่บ่
ฮะ จุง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  ทุลักทุเลเด้กวยหัวหัวฟันหัวเฟงหัวหัวกันหัวเฟงหัวหัวหัวเฟง จ้า อะดิงดิงดิงอะดิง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  วันนี้แม่ต้อยมาเยี่ยมหลานค่ะมาหาหลานหน่อยหลานเบียร์ตาเอ ฮะนะฮะนะฮะนะตาเอ หลานลูกมา ลูกมาเร็ว มาลูกมา ลูกเร็วนี่นะฮะนะฮะนะเลยอยากลุกอยากลุกอะไรนะเออ เออหลานอยากลุกหลานอยากลุกโอ้ยย่าเอาลูกว่าได้จำ ย่าลูกว่าได้จำถือกล้องเห็นเนี่ย อะไร อันดึง อันดี ดึงหัว ดึงหัวเราจะมาพ่อ ดึงหัวเราจะมาพ่อ
อย่าหน้ากากออก
เจ้าหน้ากากออก เจ้าหน้ากากออกทำไมอีพ่อ อีพ่อ
น้ำกัน
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวกัน นี่น่ะเจ้าหน้ากากออกทำไมอีพ่อเอ้ยอีพ่อเอ้ย
พอเบิ่งหนังสองเจ็ดแน่
อีพ่อเอ้ย เอาล่ะที่ได้รถคันใหม่แล้ว เออ
มันเป็นเน็กกากหลายที่หัก
มาให้น้องนั่งมาให้น้องนั่ง
พี่ เบิ้ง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 ยาผ้าไปพี่พี่พี่รถหนาได้รถคันไหนอัน ได้รถไม่เพิ่นค่ะ ได้รถจากน้องนาริตะ หัวหน้าแพ้วเพิ่นนั่นเอาให้ว่าน เมื่อวานนี่ไปเล่นอยู่หลานรถเพิ่นหลายคัน
แต่บอก
ก็เลยว่าน ขอมาให้หลานคันหนึ่งเพิ่นก็เลยเอามาให้ค่ะ ก็ขอบุญขอบคุณหัวหน้าแพ้วนำเนาะค่ะที่เพิ่น
อย่าไป
ใจดีเอาหมอบรถหมอบหยังให้เพราะว่า อัน
เสียง
น้องเบียร์ก็อยู่ในป่าค่ะอยู่ในป่าขี่เด้อ
เสียง
ตัดยางน้ำพอน้ำแม่ค่ะ บ่มีรถขี่ค่ะ บ่มีรถขี
เฮาก็เบิ่งเพ่ลงส่อง
เอื้อยนาริตาก็เลยเอารถให้คันหนึ่งค่ะ โอ้ยหยุมคักแต่มันหยุมยาคักแต่มันหนอไปไปหาไปขี่รถกันไปขี่รถไป ไหนไหน สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีจ้า
น้องไม้น้องมดเอา ลองนั่งดู ขี่อะไรวะ นั่งดู เอาขาน้องออก จับขาน้อง ตายแล้ว จม ขาน้องถึงบ่ หยอกน้องได้เร็ว
น้ำ น้ำมึงยาได้แล้วน้ำมึงยาหมื
หยอกน้องได้เร็ว่
น
อ่ะดึงดึงดึง
มื่นมื่นแล้ว
ดึงดึงดึงอย่าหนีเลยอ่ะดึงดึงดึงบักลาตื่นยาจะบ่ลูก ลาตื่นยา
เออ น้ำมึงหายาน้ำหายาหมดไป
นี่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  เพิ่นขี่รถเอาล่องขี่รถค่ะ เอาล่องขี่รถเบิ่งเพราะว่าเพิ่นขี่ ที่แรกๆก็อาจจะบ่ลึงปานใด เพิ่นก็ยังขี่บ่เป็น ยังบ่ทันได้ลึง
ที่เรียกอามาจากเห็นแนวกินของเขา
พูดเห็นแนวกิน เห็นขนม อะเดเบียเบียอะเดจะไอจะไอเลยจะไอเลย ลาได้ขี่รถ ลาได้ขี่รถเด้อมาขี่รถเอื่อยนะลิตาจะมา
โอ้ยอุ้ย
มันดินแห้ง ดินแห้งจับขี่รถบืนบืนบืน บืนบืนบืน อ่ะบืนบืนบืน อ่ะบืนบืนบืนสร้างกัน
เอามันมัน
อ่ะบืนบืนบืนเด้อ อ่ะลือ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  อ่ะลือลือลือลาได้เลิศ ลาได้โลดนางโลดบันจะให้เด้อ เด้อ เด้อเด้อ
มันเสีย
เด้ อจะให้เด้อ
มันเสียสอง
จะให้เด้อ ให้เด้อ ให้เด้อ
เฮ้ยมันดูสีเลยมันพาไปฟุตบอล
อย่าให้เด้อ ดิงเด้อ ลุงเด้อ ด่าเด้งเต้
เย้ฟุตบอลอีกแล้ว
อะไรเด้ ดิงเด้
เล่นฟุตบอล
พวกหนึ่งอันย่านรถเขารถไม่เรียกแรกย่านยา ย่านยาเตี้ย ยาเตี้ยบน ยาหลานย่าน หลานย่าน เขามา
บ่งวกไปหามัน
ใส่แว่นตาที่ล่ะเพิ่น
ใช่
ลาย่านแว่นตาบ่
บอลใครว่า
ลาย่านแว่นตาบ่อะไรเลย อะไรเลย
ไอเดียเพ่คือฟุตบอล
เลย เตือน ให้อีกเจ้าล่ะเตือนหนึ่งเด้อ
อย่าเฮ็ดมากมันสองสิโด
หนึ่งตึง
โหเหี่ยงแท้
ไป แล้วนี่ขันแม่นเอาว่างไว้อัน แต่ว่าเอาว่างไว้น้ำขี้ดินทรายแล้วเบิ่งเด้อมัน
คุณแล้ว
ขันมันขี้ดินทรายเดี๋ยวมันจะโดนหัวซักกินอีกเลย หัวซักหัวจักหัวขวมหัวจักหัวขวมเอาหัวจักหัวขวม หัวจัก เลือกตันทั้งหนามันไว้บ่วะ ทั้งหนาไว้จังสีเนาะ หาผามาตันทั้งหนาว่าตายตันนะให้มันห่อน ว่าแต่อย่าตันให้มันห่อนมันจีห่อนหวย
เอาเป็นเด้ออย่าห้องเด้อ
มันห้องกะจีขี้มันวันได้ลึงรถ
อืออือจับเอาจับเอา
นั่นน่ะ เอา
จับเอา
ดิ่งดิ่ง
แม่ลูกบอกว่าตอน
น่ะเฮ้ยน่ะเศร้ายุ่มเศร้าใหญ่อยู่บัด
น้ำลาซัดน้ำใส่หัว
เห็นเขาได้กินขนมบัดสิกินขนมน้ำเขาเอื้อย สิกินขนมน้ำเอื้อยพุ่นน่ะ เอื้อยเพิ่น
พุ่นพุ่นพุ่น
เย้ย เย้ย เกินน่ะเกินน่ะ อะเดงเตง อะเดงเตง เตงเลงเตง อะเลงเลงเตง
ขี่รถบ่
เด้อเฮือน เฮือน เฮือนน่ะเฮือนน่ะเด้อเฮือนล่ะเฮือนล่ะอะเด้อ เอ๊ะจ้ะ เอ็งจ้ะ เลี้ยงจ้ะ เลี้ยงจ้ะ
อย่างเดียว
เลี้ยงจ้ะ เลี้ยงจ้ะ อะไรกัน เลี้ยงจ้ะ
เฮ้ยมันได้ปะเนี่ย
เอาอัน ลองเอาไปฝุ่นเบิ่งกันนะเอาไปลอง ขับรถสิครับ ขับรถมาลงเบียร์มาอะไรนี่ อะไรนี่ แต่เบิ่งเพิ่นสิแล่นไปบัดนี้แต่เบิ่งเพิ่นสิยันไปบัด
ตามมัน
มีแต่ยันทางหลังแล้ว เบิ่งเพิ่นสิยันไปทางหลังเพื่อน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  ให้น้องเอาไปเองดู ให้น้องเอาไปเองเบิ่งมันสิไปยังไง จะเอา มันต่ำโพดบ่ เอาขึ้นที่สูงๆอีกจักหน่อย มันต่ำโพดคือ
ก็ดีขา
มาแล้ว
ก็ดีขา
เอาน่ะเอาน่ะ
ไปตั้ง
ยัน ยันเลย ยันเลยเร็ว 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 เอาแขนน้องขึ้นแน่แขนน้องไปขัดน่ะ เอาขึ้นดีๆเออ
มือจับ
จับมามาเร็วมาเร็ว
ตั้งขางเลย
มาเร็วอันเดี๋ยวมา มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ตั้งขาง
มาเร็วเบียร์ เบียร์
สนใจน้ำเดือด
เฮ้ย เห็นเขาเล่น เบียร์
ใหญ่มานี่ก็หัวโศกแล้ว
ใส่ถุงตีนย่ามเอาอันลงเศร้าใส่ถุงตีนมันจังอันตีนมันนั่น
เกือบหน่อย
จังบ่ขีดเออ มาเร็วมาเร็ว
น้ำใส่
มาเร็ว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 
ไปหัว
มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 มาเด้อมาเด้อ
ไปว่าหันได้พัก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ ฮันน่ะ จ้ะ จ้ะ อ่า ติ้งจ้ะ โอ้ยฟังเสียงเพลงเสย ฟังเสียงเพลงเอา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 ฟังเสียงเพลงเฉยเอาฟังเสียงเพลงเฉยเอาฟังเสียงเพลงเฉย
มา มาวันนี้ย่างบัด
เอา ฟังเสียงเพลงน้ำใหญ่เฉยก็น่ะ ก็น่ะ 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 เอา
พูน
no ไปแล้ววันนี้เอา
พูน มันสิไปตกคว้างเด้อบาด
เอาไปแล้ววันนี้เอาไปแล้วไปแล้วอย่าเห็นน้องแห้ง
คว้าง
อย่าเห็นน้องแห้ง
ข้างนอก
อย่าสุกน้องแห้งเด้อน้องสิล้ม
ข้างนอก
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมา
ไปแล้ว
มาเร็ว
ไปแล้ว
มา เร็ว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 อย่าย่านเด้อ
หาพี่เร็ว
มามา
เฮ้เบียเบีย เบีย เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว มาพี่มาพี่ เบิ่งเขาเล่นเฉย อะเลงเลงเด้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 งจ้ะ
คน
โย้ย โอ้ยมาชนมาชนมาชนได้บ่มาชนได้บ่มาชนได้บ่
มันนั่งแข้งข้างเดียวมันก็เลยสั่นล่ะคะ
เอาไหมมาเอาไม้กันนะ เอานางไม้กันนะ
แข้งข้างเดียว
เอาผ้าอ้อมทั้งหน้าไว้เออนั่นล่ะ น่ะ น่ะ
ได้แล้ว
น่ะ น่ะ
จำนั่นมันเย็นพอดี
ยางอันนั้นบ่ทันได้ลึง
มันบ่ได้นี่เป็นไดจักหน่อย
เด้อเด้อเด้อ
จักหน่อยก็แล่นบัน
เด้อมาเด้อมาเด้อ
ขาล่อไปบัน
เอาเอา
ลุงเทาไป
เอาไปแล้ว
ลุงเทา
ไปแล้วไปแล้ว
แม่น้อง
สิดันข้างไป
ไปแล้ว
น้องว่าสิ
ยันค่ะ
มันจะสิดันข้างไป
ไปทั้งขาง ไปทั้งขางเถอะนะ เออ
บ่เคยขี่บ่ทันได้เคย
บัดห้าย่ามมันไปเฮ็ดเวียกย่ามเป็นล้างถ้วยล้างชามมัดไว้เด้อ มัดอันรถนี่ไว้กำเดี๋ยวมันสิยันตะเลยไปหุ่นนะ ให้มันยันไปซ้ำเสียกอยู่
อืม
โย้ย
ได้
งอกซ้ายงอกขวาอยู่บัดเอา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 งอกซ้ายงอกขวาอยู่บัดเอาเอา เอาตะลุดก็ว่าหยังมันเอาเอาเอาน้ำไว้หยังมันเนี่ย เอา เอา เอา
อ๋อ
ไปเด้อมาสั่นมา มาเร็ว
เขาต้องหาไอ้ไม่ไอ้นั้นก็ดี
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บรรยากาศรอบข้างก็จะเป็นป่าหยางค่ะเป็นป่าหยาง
ไม่ใช่ตัว
ก็มีบ้านคนอยู่ค่ะเป็นบ้านอยู่หลังไผหลังมันจังสีเนาะค่ะ จะอยู่หลังไผหลังมัน อยู่ในป่ายางค่ะ แต่ว่าเป็นฮ่มเย็นดีดีพี่น้องบรรยากาศก็ดี ร่มเย็นดี ลมเย็นดี ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็ แม่ต้อยก็ พามายามหลานอยู่เนาะค่ะ พามายามหลานอยู่ สวนยาง เอารถมาให้น้องขี่เนาะค่ะ เพราะว่า น้องก็กำลังสิ เริ่มย่างเริ่มหยังเริ่มบ่แม่นเริ่มย่างแล้วค่ะ เริ่มสิดื้อเพราะว่าได้3-4 เดือนแล้วเนาะค่ะ กำลังสิเอายากต้องใส่รถวงกลมไว้ ค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็สิไว้ซ้ำนี้ซะก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ ว่าแม่ต้อยสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ